เจริญพรญาติโยม สาธุชน พ่อพ่อแม่แม่ FC เฮียจีวรทั้งหลาย ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญ สร้างองค์หลวงพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ที่ใหญ่ที่สุดในลุ่มแม่น้ำโขง กับเฮียจีวรเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ พร้อมด้วย พระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดทรัพย์ พระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดทรัพย์ สวยงาม แล้วก็บารมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด สร้างเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮียจีวร เทวดาน้อยจีวร เป็นตัวแทนของญาติโยมได้ร่วมสร้าง ร่วมสร้าง เป็นเจ้าภาพสร้างให้ ขอบคุณ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มั่งมีสีสุข ร่ำรวย สุขภาพร่างกาย จงแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สาธุ สาธุ สาธุ